พี่ๆก็พี่พี่พี่ๆก็จะว่าน้องอ้วนนะแต่ขนมเพียบเลย
เดี๋ยวนะพี่ป้าถ่ายถ่ายแป๊บนึง มีใครมีของบ้างอ่ะ แม่ลูกไหม
ฉันยังรักขอลองอ้อนวอนเธออยากไป เธอลองคุกเข่า
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เธอเอา
ได้ ไม่ได้อ่ะติดกล้องเยอะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ย โอ้แม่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  แป๊บนึงนะ
อันนี้อันนึงนะ
หนึ่ง ขอมือขึ้นนิดนึงครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
อันนี้เดี๋ยวขอ
เป็นการ คงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหมดใจถ้าเธอจะยังรักยังห่วงใยถ้าดีของเรายังพอมีความหมายเอาเหรอ ตกรอบ
จำได้แต่ก่อนชอบแกงส้มดิ
ใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆจะชมจะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มตัวสลายเป็นไรไปตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่ในนางมองตา บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงไม่คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสเธอคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องต้องพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมเธอมาปล่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป ปล่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจ เหมือนจะโดนคำสาปให้ดีตลอดที่ต้องปวดใจ
จียังไม่จบเพลงก่อนเหรอ
โดนจนเข็ดและยังไม่ไหวได้ไม่ไหว ไม่ว่าจะคนเดินเข้ามา จะเดินในทางมองตา บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง
ช่วย
บอกให้ผมมั่นใจว่า ไม่ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส อีกครั้งหนึ่ง
พี่เป็นโนนยังไง
ไม่เท่เว้ย
ใครยังไม่ถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายไหมคะ
อันไหนกล้องไหน
ไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาไม่เป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
ทางนี้ทางนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยวันนี้วันพระมันยัง
หนึ่งสองสาม
รอเที่ยวเฮ้ยเปลี่ยนสิรอ
หนึ่งสองสาม
เออช่างแม่งให้เลย วันพุธไปก่อน พี่ตั๊กฝากกล้องหนูได้นะคะ ถ่ายไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะครับข้างหลังแอบพกเบียร์มาเหรอครับ
น้ำเปล่าค่ะ
นะ ไม่ทราบว่า พกพกเบียร์หรือพกเมีย
เมาดิบค่ะข้างหลัง เมียมีเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่ไม่ก็บอกว่าเมียไม่มี
มาบัง เดี๋ยวนะแป๊บนึงเราขอไม่ที่แป๊บนึง เดี๋ยวนะหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคนะโอเคนะจะไปเปลี่ยนเพลงอีกแล้วเนี่ยพี่แบทเอาไง พี่แบทจะลงนี้เลยลบลบจะไปนั่งตักไปเปลี่ยนไม่ต้องนั่งตักโลก
ฉันนั้นยังรักเธอ หมดทั้งหัวใจ ฉันนั้นยัง
นะครับขอบคุณดีเจแบทมากนะครับ
ดีเจแบท ดีเจแบทแบทมาลุก
จับมือของพี่เดมากัน
ได้ข่าวคู่ไปแล้วนะกอดอีกแล้วอ่ะคนนี้ผู้หญิงคนนี้
คนไหน
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้จากฉันไปฉันก็คงต้องตาย
อันไหนดีเนี่ยรู้หลับ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านไม่เห็นเว้ย พี่ดินแดนเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาเต้นด้วย พี่ดินพี่ดินมองนี่พี่ดิน พี่ดินมองนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองเพลงอะไรวะ
จะนอนก็ให้ตายยังไงเธอเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธอจากไป ฉันคงต้องใจ แต่ความจะไม่ได้ ความคมคืน
ปั้นปั้นบอกยังไม่ถึงปั้นเลยไปแล้ว
ฉันหน่อยเธอรู้ว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยทำตามเธอได้ให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้เธอเข้าใจ เตรียมจะไปเธอก็
รู้เลยว่า
เคยรักฉันมาเท่าไร
รู้ว่าทุกคน
ได้โปรดอย่า ร้ายทายทายทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน เธอยังรักฉันทำไม โอ้ทำไม อะไร Listen จำได้ไหม ว่าที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาที่จริงใจ เราเข้าใจ เธอมีอะไรที่เธอปิดบังใจไหมเธอมีใคร ที่ว่าฉันไม่รู้หรือยังไงอยากรู้เปล่าเตรียมจะไปเธอก็บอกว่าเธอรักฉันมากเท่าไรก็ยังจะรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่า ทายทายทายทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน เธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม โอ้ทำไม ทำไม พูดว่า จะไป
ไม่เมานะ
And I know that before you go, you probably want to say something, something that's on your mind.
Baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย แต่โปรดอย่าตายตายตายทำให้ฉันหวั่นไหวก็ทิ้งกัน ว่าเธอยังรักฉันได้โปรดเธอ baby เธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ทำให้ฉันหวั่นไหวก็ทิ้งกัน ว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม
อันนี้เดี๋ยว
ยังไม่เคยลืมยังไม่เคยลืมมันก็คงเป็นเหมือนเรื่องค้างคา เราต้องจำจาก ที่เรายังหวังแม้เราจะล่ำลา ไม่หวั่นไหวแม้ใจ จะสุดเหงา อยากให้เรามันคงอยู่อย่างนี้ เก็บไว้หัวใจเราที่นี่ ได้ไหม ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งให้อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจถึงต่อให้นานอีกนานสักเท่าไหร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อไป อย่างที ได้เคยบอกไว้ จะรอเธอ
เกลียดอีเวนอะเกลียดอีเวน
แม้ไม่ง่ายได้
กลับบ้านมานี่นอนแบบกลับบ้านที่พรุ่งนี้ทำงานแม่งลาต่อ
ลาป่วยอีกวันหนึ่ง
ลาป่วยวัน พี่รุ่งตก
ตก กอเป็นลิง
ไม่หวั่นไหวแม้ใจ จะสุดเหงา อยากให้เรา
กันได้กัน
คงอยู่อย่างนี้
กันได้ไหมล่ะ
เก็บไว้หัวใจเรา ได้ไหม ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอของฉันอีกสักครั้งให้อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจจะต่อให้นานอีกนานสักเท่าไหร่ ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอ
สิวเมน มีเมนอะยังไม่ใช่ใช่
เท่าไหร่ ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่ ฉันจะรอต่อไป อย่างที่ได้เคยบอกไว้ และย้ำให้เธอได้มั่นใจ
เหมือนมีแพนด้า
ฉันรักเธอ รักที่มีไม่เลือนไปไหนความห่างไกลระหว่างเธอกับฉันเราหลับตาเราจะกันในฝันฉันจะยังให้เธอมั่นใจ
ปิดบล็อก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 
ไม่เปลี่ยนไปไหน
ปิดบล็อกปิดบล็อก
โอ้ยน้ำลาย
เอาเร็วเร็วปิดบล็อกปิดบล็อกหนึ่งสองไปบล็อกไว้ไว้ไว้
โอ้น้ำลายเป็นฟอง
ได้ครับ
อะไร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 
อยู่อย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
Ad-lib ad-lib รักรัก รักใคร รักใคร รักใครอีหมวย
โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอในช่วงนี้นะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเปิดเพลงสนุกสนุกกันนิดนึงนะครับ ยังไงขอเรียนเชิญน้องน้ำทางด้านหน้านิดนึงก่อนเนาะ ครับ
เหนื่อยมากเลยพูด ฮะ
อ่านะครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยฉันเหนื่อยกว่า
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตปิดทริปนี้นะปิดทริปนิดนึงนะครับ
โอ๊ย
อยากฟังเพลงแกล้งสักนิดนึงอะนะ อะไรนะเพลงอะไรนะ
เสียงน้องน้ำใหญ่กว่าเดิมอีกนะ โอเค โอเคนะครับ ทีนี้วันนี้เราก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของการจัดทริปทัวร์นะครับเอ่อในในช่วงของวันเข้าเข้าพรรษานะครับ กับน้องน้ำน้องเอมนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆทุกคนนะครับ ก็คงจะต้องขอขอบคุณก่อนอื่นเลยอะไรนะครับ
พี่ต้องเดินขึ้นมาข้างหน้า
อ๋อเพราะมันโดนลำโพงเนาะขอบคุณมากครับ นะพี่นี่ช่างไม่รู้อะไรเลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะขอบคุณใดๆ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วมทีมในครั้งนี้ผมมือให้ตัวเองหน่อยครับ สิ่งหนึ่งที่คงจะได้จากวันนี้หนึ่งคืออิ่มใจทางด้านของการทำบุญนะครับ แล้วก็อิ่มใจกับศิลปินที่โปรดปรานนะครับ ในส่วนของ เอ เอฟ นะครับ นอกจากนั้นเราคงเลี้ยงดูพี่ๆอย่างอิ่มหนำเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้นะครับถ้าเกิดมีการผิดพลาดประการใดอาจจะต้องขออภัยไว้นิดหนึ่งนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเราคงจะได้ร่วมนะครับร่วมความร่วมมือจากพี่ๆในการทำทริปอื่นๆได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะอะไรแล้วแต่เราขอให้พี่ มีนาขึ้นมากล่าวอะไรเป็นการลาสักนิดหนึ่งสำหรับการให้ข้อมูลนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่มีนานิดหนึ่ง ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตุ๋ย วันนี้พวกเราได้อะไรบ้างคะจากการมาทริปนี้
ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญนะคะ ได้ทำบุญแล้วก็แล้วก็อย่าลืมนะคะกลับไปทำ report นะคะ วันนี้ที่